ไอ้ที่ทำแขนเขาหยุกขยิกแบบนี้ไม่ได้ ทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายตัวเองนะฮะอย่าเข้าใจผิด ยุงกัดต้นขานะฮะเลยเกาโอ้เนี่ยแขนยุกยิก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 เนี่ย นะบริสุทธิ์ใจนะฮะผมบริสุทธิ์ใจ <laughs> พรีเมียร์ลีกคืนนี้นะครับเด็กผีเด็กหงมีนัดกันนะครับวันนี้ผมก็จะไปประจำการอยู่ที่ เดอะพิลล่าสนะครับ รัชโยธินตรงข้ามเมเจอร์รัชโยธินอยู่ ข้างใต้สถานีรถไฟฟ้านะครับ BTS รัชโยธินเลยนะฮะเดอะพิลล่าวันนี้ผมก็มีคิวขึ้นเวทีภาคบอลกับน้าแมวแล้วก็โกตีด้วยนะก็2คู่เลย 3 ทุ่มนะฮะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดแล้วก็คู่เอกประจำค่ำคืนวันนี้ประจำสุดสัปดาห์นี้เป็นเกมที่เอมิเรตสเตเดียมนะครับไอ้ปืนโต วงเล็บทะลักเดือด vs พญาหงส์ จ่าฝูง ผู้หังการโอ้โห <laughs> วันนี้ก็ ว่ากันไปทั้งสองคู่เลยแล้วกันนะเอาคู่แรกก่อน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อกลางสัปดาห์นะครับ ครึ่งแรกเล่นได้ดีนะแต่ไม่สามารถยืนระยะไปจนถึง จบเกมได้นะไม่เขาเรียกว่ายืนระยะเนี่ยไม่ตลอดรอดฝั่ง นะครับสุดท้ายเนี่ยกระเสือกกระสน ก็ยังดีได้ความมหัศจรรย์นะฮะของเจ้าหนูคอบบี้ไมนูนะช่วยชีวิตเอาไว้แบบบุดหวิดเลย เมื่อวานนี้ผมมีโอกาสได้ไปนั่งฟังนะครับเขาสัมภาษณ์ พอสโคกับนิกกี้บัตที่ MRT พระโขนงลาดพร้าวไม่ใช่พระโขนงขออภัยลาดพร้าวนะแถวพระโขนงไม่มี MRT นะก็รถไฟฟ้าใต้ดิน นะครับ พิธีกรเขาถามว่า ชอบนักเตะคนไหนนะเขาถามพอสโคกับนิกกี้บัตว่าชอบนักเตะคนไหนของแมนยูในชุดปัจจุบันมากที่สุดนะครับทั้งคู่ตอบเหมือนกันเลยก็คือ คอบบี้ไมนูพอพิธีกรถามถึงอันโตนี่เดอะหมุน พิธีกรถามเรื่องนี้พอสโคกับนิกกี้บัตตอบ พ่อมึงตายไม่ใช่นะตอบว่า no comment นะครับนะก็นัดที่แล้วเนี่ยได้ความมหัศจรรย์ของคอบบี้ไมนูแต่นะครับมันจะมหัศจรรย์ไปทุกนัด ต้องอาศัยให้เขาแบกให้เด็กอายุ18แบกทีมไปทุกนัดเนี่ย มันก็เป็นไปไม่ได้มันก็ดูกระไรอยู่นะครับเช็คอาการบาดเจ็บลิซันโดมาร์ติเนสนะฮะนัดที่แล้ว ถูกเปลี่ยนตัวออกแล้วเอาน้ำแข็งประคบ นะเอาน้ำแข็งประคบ เท้าตัวเองเลยก็มีโอกาสสูงที่เกมนี้จะลงเล่นไม่ได้ เช่นเดียวกับราฟาเอลวารานซึ่งไม่ได้บาดเจ็บอะไรแต่กำลังเรียกว่า ออกอาการเดิมนะฮะคือ พอลงต่อเนื่องปุ๊บเนี่ยมันก็จะโรย ยืนระยะไม่ไหว นะครับก็จะเชื่องช้าไป เกมนี้มีสิทธิ์เปลี่ยนคู่เซนเตอร์แบ็กนะครับอาจจะเป็น จอห์นอีแวนกับแฮร์รี่แม็กควายจริงๆผมอยากเห็น ลิชานะลิซันโดมาติเนสคู่กับแม็กควายไม่ได้เห็นสักทีหนึ่งเขาก็เอามาจับคู่กับวารานนะครับวันนี้อาจจะได้เห็นแม็กควายลงสนามเป็นตัวจริงคู่กับจอห์นอีแวนถ้า ลิซันโดมาติเนสหายเจ็บไม่ทันทางขวาก็เหมือนเดิมนะฮะตอนนี้เขาไม่ใช้ วันบิซาก้าและเขาใช้เดียโก้ดาโลเดรัว แล้วก็ทางซ้าย อีเบิมลุกชอนะฮะตรงกลาง นะคอบบี้ไมนูตอนนี้เป็นตัวหลักแล้วนะครับอาจจะสลับเอาคริสเตียนเอริกเซนลงตัวจริงบ้าง นะแทนที่กาเซมิโร่ หรืออาจจะยังเป็นกาเซมิโร่อยู่ก็เป็นได้แล้วก็หน้าต่ำก็เป็นบรูโน่แฟร์นันด์ข้างบน3ตัวนะฮะมาคัสแรดฟอร์ดเนี่ย ถูกโฉลกกับการทำประตูขุนค้อนนะฮะบอกไว้ก่อนแล้วก็ ช่วงหลังๆเนี่ยหลังจากที่ไปถูกจับได้ว่าไปปาร์ตี้ไปจิ้มขมับตัวเองในงานปาร์ตี้นะมีหญิงล้อมหน้าล้อมหลังโอ้โหไอ้เหี้ยนะครับปรากฏว่าผ่อนคลาย นะไร้ความกดดันทำประตูได้แบบสวยแล้วก็เล่นเป็นเกมไม่หวงบอลนะฮะจังหวะนรกน้อยลงเพราะฉะนั้นให้ลงต่อฮะมาคัสแรดฟอร์ด นะฮะทางฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็โยกเอากานาโชไปกานาโชมีความเร็วมีความสามารถเฉพาะตัวแล้วก็พอไปอยู่ทางขวาเนี่ย มันทำให้การตัดเข้าในของกานาโชเนี่ยน้อยลงนะครับเปิดบอลมากขึ้นมันเรียกว่าบังคับไปในตัวก็ดีลาสมุสพอยลุนเริ่มยิงประตูได้เริ่มคลำเป้าเจออย่างต่อเนื่องนี่คือ11ตัวจริงที่ผมคาดนะครับว่าจะลงสนามในค่ำคืนวันนี้ก็อาจจะเปลี่ยนตรงตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กนี่แหละณตอนนี้แมนยูอยู่อันดับ8ของตารางนะฮะเวสต์แฮมอยู่สูงกว่านะโอ้โหไม่น่าเชื่อเด็กผีเราอยู่ใต้ตีนเดอะแฮมเมอร์ส ขุนค้อนเวสต์แฮมนะครับแต่ถ้าชนะนะถ้าแมนยูเอาชนะได้ก็จะแซงเวสต์แฮมนะครับขึ้นไป อยู่บนอันดับที่6แมนยูนี่เจอเวสต์แฮมแพ้ติดต่อกันมา2นัดแล้วนะครับเกมแรกเจอกันที่ ลอนดอนสเตเดียมในฤดูกาลนี้ก็โดนกระทุ้งไป2ดอกยิงเขาไม่ได้แมนยูเนี่ย ปัญหานะฮะคงไม่ต้องพูดซ้ำอ่ะก็เกมรับเสียประตูง่ายนะผู้รักษาประตูกูไม่พุ่งอีก นะองเดรโอนาน่าตรงเป็นตรงอย่ายิงตรงตัวนะครับเสียว นะฮะสถิติบอกว่าเอ้ยประสิทธิภาพในการเซฟดีนะแต่พอดูด้วยตาเปล่าเนี่ยมันขัดแย้งกันมันย้อนแย้งกันชัดเจนนะครับสถิติโอเคนะสถิติตัวเลขไม่โกหกใครแต่บางทีมันสะท้อนความจริงได้ไม่หมดเพราะว่าเราดูด้วยตาเปล่า นะครับไม่ได้อาศัยความรู้สึกนะมันก็เห็นกันอยู่อย่างลูก ประตูล่าสุดที่เสียเมื่อกลางสัปดาห์ไอ้เหี้ยมึงพุ่งหน่อยก็ได้ไอ้สัตว์เข้าไม่เข้าไม่รู้อ่ะมันอาจจะเซฟไม่ได้มันอาจจะสุดวิสัย แต่มึงควรแสดงปฏิกิริยาออกมา นะครับแมนยูเนี่ยจุดอ่อนเยอะแยะมากมายเล่นในบ้าน เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้เปรียบทีมอื่นนะครับเสียงเชียร์ไม่สามารถข่มขวัญผู้มาเยือนได้เพราะว่าฟอร์มการเล่นของแมนยูมันหลวยถ้วยมันเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้นะฮะเกมรับพร้อมเสียประตูแบบไม่มีเหตุผลและไม่ต้องการความเข้าใจใดๆทั้งสิ้นเกมรุก นะครับ สองนัดล่าสุดยิง8ประตูแต่มาจากจังหวะโอ้โหเยอะแยะมากมายสร้างโอกาสได้เยอะแต่จบสกอร์ได้น้อยมันบ่งถึงนะครับความเฉียบคมเด็ดขาดที่ไม่มากสักเท่าไหร่นะแต่ ไม่อยากพูดเลยว่ะ <laughs> เฮ้ย ปีนี้2567 2024อ่ะ ไม่อยากพูดเดี๋ยวโดนนัดนี้นะฮะอ่ะจบคู่แมนยูไปผมขอไม่ฟันธงนะผมถือเคล็ดเวลา แมนยูเตะ แมนยูไนเต็ดเตะเนี่ยผมไม่ค่อยบอกว่าแมนยูจะชนะเพราะว่าบอกแบบนี้ทีไรชิบหายทุกทีนะแถมมาบอกว่าแมนยู ไม่ชนะหรอก เผลอๆแพ้อย่างเงี้ย บ่อยครั้งนะที่แม่งก็เป็นแบบนั้นไอ้สัตว์เพราะฉะนั้น ขออนุญาตไม่ฟันธงนะครับแมนยูกับเวสต์แฮมไม่ฟันธงนะแต่ นะ <laughs> คู่เอกนะครับไปดูที่คู่เอก บ้านของ เดอะกันเนอร์สอาร์เซนอล ตอนนี้ดูสถานการณ์ก่อนนะอาร์เซนอลจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูล ทีมนำจ่าฝูงที่ฟอร์ม ร้อนแรงและกระซวกไส้ดีนักแล อาร์เซนอลตอนนี้ตามหลังพวกพี่ๆอยู่5แต้มนะครับแข่งเท่ากัน22นัด เพราะฉะนั้นเกมนี้ความหมายคือ อาร์เซนอลถ้าอยากจะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีก หรืออยากจะอยู่ในเส้นทางของการลุ้นแชมป์อันดับแรกเลยคือมึงห้ามแพ้คาบ้านเด็ดขาด มึงจะแพ้คาบ้านเหมือน FA ครับรอบ3ไม่ได้เด็ดขาดนะครับห้ามแพ้คาบ้าน เพราะว่าอะไรถ้าอาร์เซนอลแพ้คาบ้านเท่ากับว่าคุณจะตามหลัง พวกพี่ๆ8แต้ม คุณจะตามหลังลิเวอร์พูล8แต้ม โอเคเส้นทางยังเหลืออีกยาวไกลพอสมควรนะครับเพิ่งพ้นครึ่งทางมาไม่กี่นัดเอง8แต้ม ดูเหมือนไม่เยอะแต่ เยอะนะฮะ8แต้มส่วนใหญ่ไล่ไม่ทัน โอเคแหละในอดีตเคยมีการไล่ทันแต่ส่วนใหญ่ถ้าโดนทิ้ง8แต้ม แทบจะจบ อย่างไม่เป็นทางการนะครับเพราะฉะนั้นอาร์เซนอลอันดับแรกเลย ห้ามแพ้คาบ้านเด็ดขาด แย่ที่สุดคือ เสมอ และถ้าเอาชนะลิเวอร์พูลได้นะครับช่องว่างจาก5จะเหลือแค่2หยุดลิเวอร์พูลให้ได้นะครับช่องว่างจะน้อยลงโอกาสของคุณจะมากขึ้น นะครับเช่นเดียวกับโอกาสของอีกทีมหนึ่งที่เป็นเต็งหนึ่ง นะแต่คู่นี้ แพ้ทางกันอีกแล้ว นะผมพูดเวลาผมวิเคราะห์เกมปืนใหญ่กับหงแดงเนี่ยต้องพูดเรื่องนี้ตลอดคือแพ้ทางมันแพ้ทางกันจริงๆนะแพ้ทางกันรุนแรง เอาง่ายๆ14 15 นัดอ่ะ17 นัดด้วยซ้ำ17 นัดล่าสุดที่เจอกันเนี่ย อาร์เซนอลนะฮะ ยัดเยียดความปราชัยให้ลิเวอร์พูลได้แค่2 นัดเท่านั้นเองน้อยมากอะ น้อยมาก นะคือนานๆทีอะนานๆเลย กว่าอาร์เซนอลจะชนะลิเวอร์พูลสักครั้งหนึ่งฤดูกาลนี้เจอกัน2 ครั้งโอเคแหละบุกไปเสมอบุกไปควักแต้ม1 แต้มนะฮะกลับออกมาจากแอนฟิลด์ได้แต่พอมาเจอกันใน FA คัพรอบ 4 วันนั้นอาร์เซนอลใส่ชุดสีขาวด้วย คาบ้านเลยเรียบร้อย 2-0 นะครับเนี่ยมันแสดงให้เห็นเลยว่า ไม่ว่ารายละเอียดของเกมจะเป็นยังไงอาร์เซนอลจะมีโอกาสในเกมอาจจะเล่นดีกว่าลิเวอร์พูลหรือเปล่าอะไรก็ว่ากันไปแต่สุดท้ายแล้วเนี่ย ผู้ชนะมักจะเป็นพวกพี่ๆ นะครับ อาร์เซนอลนี่ไม่ชนะลิเวอร์พูลมา3 เกมติดต่อกัน นะครับชนะล่าสุดเมื่อฤดูกาลที่แล้วก็ที่เอมิเรตส์สเตเดียมแห่งนี้แหละ นะครับในเกมที่ต้องบอกว่าดราม่าเข้มข้น ลิเวอร์พูลตอนนี้นะครับ เป็นทีมที่ เจสันอย่างที่ผมบอกเจสันสุข13คือตายยากตายเย็นซะเหลือเกินนี่ ในพรีเมียร์ลีกนี่น่าจะ15นัดติดต่อกันแล้ว นะและ33เกมล่าสุดแพ้แค่นัดเดียว นะแพ้แค่นัดเดียวใน33เกมล่าสุด คือฟอร์มแข็งแกร่งแพ้ยากเกมรับเกมรุก นะครับมีประสิทธิภาพ แบ็คขวาคอนเนอร์แบรดลีย์นะดาวรุ่งพุ่งกระฉูดแตกเลยถามว่าเทรนต์หายเจ็บกลับมาแล้วยังไงผมบอกให้เลยเทรนต์สำรองแบรดลีย์นะฮะคอนเนอร์แบรดลีย์จะลงตัวจริงเช่นเดียวกับโจโกเมสที่ตอนนี้ แอนดรูโรเบอร์สันไม่สามารถชิงตำแหน่งแบ็กซ้ายของตัวเองคืนกลับมาได้ นะครับคือถ้ามันดีอยู่แล้วผมเชื่อว่า เจอร์เกนคล็อปจะใช้ชุดเดิมอย่างต่อเนื่องนะคู่เซนเตอร์ก็ฟันไดกับ โกนาเต้ตรงกลางแม็กอลิสเตอร์นะฮะ สวมบทหมายเลข6เคอร์ติสโจนนะครับ นะเคอร์ติสโจนก็ลงเล่นได้อีกคนหนึ่งก็ โซเบอร์ <laughs> เรียกตามพวกพี่ๆเขาโซเบอร์ทีเด็ดอยู่ที่3ตัวบนได้ข่าวว่า น้องนุ่นบาดเจ็บใช่ไหมฮะดาวินนูนเยสบาดเจ็บอาจจะลงเล่นไม่ได้ก็ยังมีโคดี้คักโปนะยืนเป็นหน้าเป้าทางซ้ายก็ลุยดีอาร์สทางขวานะก็ได้นะทั้ง ดิโอโกโชตาโอ้โหนี่พูดถึงพวกพี่ๆบ่อยนี่กูเรียก นักเตะหงแดงเหมือนเด็กหงเลยนะเนี่ยดิโอโก คือโก GOAL อ่ะแปลว่าประตูไงนะครับส่วนอาร์เซนอลก็ตัวเดิมๆนะครับ ตัวเดิมๆนะดาวิดรายา เบนไวท์ชาลีบา นะครับ กาเบรียลมากันเยสนะชินเซนโก้ตรงกลางก็โอเดกาด มีใครอีกอะ ดีแคลนไลซ์นะฮะจอร์จินโญ่ นะหรืออีกตัวหนึ่ง มีใครวะดีแคลนไลซ์มันคู่ใครวะ อ๋อไคฮาแวสนะมีไคฮาแวสนะหน้าเป้าก็ กาเบรียลเชซุสทางขวาก็บูกาโยซาก้านะฮะส่วนทางซ้ายก็มาติเนลลี่กาเบรียลมาติเนลลี่นะก็ดูแล้ว ถอยหลังไม่เป็นทั้งคู่นะฮะอาร์เซนอลต้องการชัยชนะมากกว่าพูดแบบนี้แล้วกัน แล้วก็ห้ามแพ้ไปในตัวเพราะฉะนั้นเนี่ย ไปสุ่ม4สุ่ม5นะแล้วโดนลิเวอร์พูลปล่อยหมัดน็อกเหมือนคราวที่แล้วเนี่ย ผมบอกให้เลยจบเลยนะฮะมันจบแล้วครับนายเลยนะฮะอาร์เซนอลทั้งคาบ้านนัดเนี่ยเพราะฉะนั้นต้องเล่นอย่างระมัดระวัง นะครับไปผีผามไปบุมบามเนี่ยลิเวอร์พูลก็หมัดเขาหนัก เขาเอาตายด้วยนะแล้วเขาเล่นตอนนี้ เขาเล่นเพื่อเจอเก้นคล็อปฤดูกาลสุดท้ายเขาจะทุ่มเท ทุกสรรพสิ่งที่มีนะฮะ ให้กับ นายใหญ่ชาวเยอรมันคนนี้ เพราะฉะนั้น หนักใจแทนว่ะ <laughs> หนักใจแทนว่าผมมานั่งนึกอาร์เซนอลจะเอาชนะลิเวอร์พูลยังไงวะเนี่ย เกมรุกลิเวอร์พูลก็ เด็ดขาดกว่าดุดันกว่า เกมรับอาร์เซนอลก็ช่วงหลังๆก็แกว่งๆนะฮะลิเวอร์พูลอาจจะมีเสียประตูแบบไม่น่าเสียบ้างแต่ โดยรวมอ่ะ ไม่เสียหายไม่น่าเกลียด ผมดูคู่นี้โอกาสเสมอสูงนะฮะ แต่อย่างไรก็ตาม นะครับสำหรับพวกพี่ๆที่ใจตุ้มๆต่อมๆนะเกิดอาการหวาดระแวงของพี่โป่งหินเหล็กไฟนะครับก็ขอให้ มั่นใจไว้ว่าถ้าผมดูลิเวอร์พูลเนี่ยเวลาผมอ่านลิเวอร์พูลเลยเวลาผมฟันธงเนี่ยไม่ค่อยพลาดกลางสัปดาห์ก่อนบอกชนะเชลซีแน่นอน 100% ใครไปกล้าฟันธง 100% ผมกล้าแล้วถูกด้วยถล่มไป 4-1 เพราะฉะนั้นเกมนี้ สบายใจได้ฮะผู้พี่ๆครับ นะผมมองว่า ลิเวอร์พูล ไม่แพ้ครับ <laughs> ไม่มีอะไร <laughs>